เพชรรอด้วยเพชร อีกแล้วไหนรอก่อนยืนเออเฮ้ย ดูไหนบอส สาม เร็วบอสเฮ้ย ไป ก็ปัดสิพ่อเอ้ย ไอ้จีไปทางขาซ้ายเลย เร็วเฮ้ย
โอ้ สวยจัด
ไป เฮ้ย ยืน เออเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยแตะ เร็วเฮ้ย
โอ้ยยา
เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมไปมา เฮ้ย เออดูด้วยพี่บอลเฮ้ย เร็ว เฮ้ลุกลุกลุก บล็อกดิมองไหน เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้เฮ้ย เฮ้ เฮ้ยดีดีเฮ้ยเอา ดีบอลมาบอล เฮ้ลุกบอล มึงได้ซ้ำดีหน่อย นี่ครับเตอร์ เออเอาดีๆสอง เยี่ยมมากมาก เซฟเออ มาก เออไปไป มาก เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสอง เฮ้ยเอาเอา เออเอาเฮ้ย ไป ดีเฮ้ย มาเพชรเพชร เยี่ยมเซฟเซฟเซฟ เฮ้ มา โอ้โห เฮ้ เฮ้ เฮ้เอา มามา เออ เฮ้ เฮ้ เยี่ยมมามาน้องมาเดียวยืนครับ ลุกลุกลุก ไป ไปก่อนทำไปทำไปก่อน ไป เยี่ยมไป เอ๊บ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 เอ๊ดูบอลดูบอลมายืนเอ๊บ เออเซฟ ได้ เอ๊เอ๊บเอ๊บมองเออนั่นแหละ นั่นเองดีมากไป เอ๊บ เอาเออมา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 เร็วยืนปุ๊บเอ๊บ เยี่ยมไป เอ๊มามา ยืนมองเพชรเอ๊บ เอ๊เอามา เอ๊บ เอ๊เร็วเอ๊บยืนยืนยืนเอ๊บ อ่านิดเดียวหัว ไป เอ๊ เอ๊บ เอ๊มายืนยืน เอ๊ เอ๊บเอ๊บเอ๊บยืน เยี่ยมหินก่อนเลยเออเอาเอาเอา เอ๊มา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  ยืน เอา เดินดิ เอา อ่า ไม่โดนได้ไงวะ เจ็บเหรอ เออ อ่ะ ยืน
มาแล้ว
นี่เอาเอาเอา ไหวป่ะเพชร เอ๊บ เอ๊บมา ยืน เอ๊ เยี่ยม เตะแรงนะเตอร์เตะแรงเหมือนกันนะ เย้ไอเอาเข้าซองดีๆเตอร์พอบอลเข้าซองแล้วเก็บคอคอเข่า ซองเร็ว เอ๊บเอ๊บเอ๊บ นี่เออเวลาเข้าซองอ่ะเตอร์ อ่ะ เอาเอ๊บ มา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 ยืน เออ เออเร็ว แตะเอ๊บ เอาบอลมาบอลเอ๊บ เยี่ยมมากบอล